เรื่องกับอ่าผู้ที่คนลาวนี่แม่นแท้เนาะพี่น้องเนาะอ่าแม่นแท้คือ
โดย โดยแม่น โดย
ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ได้ไป
โห โดย
ตุกันแล้ว
โดยแม่นก็ปิดเลยเนาะบ่าวไทยบ่าวลาวก็ปิดแล้วบัดนี้เพราะว่าอันทางที่เอื้อยก็สิมีครอบครัวแล้วเนาะ
เอา อ่า บางคนก็ว่าอย่าสิเว้าเขาดองแพงเด้อสาวผงเด้อว่าซั่น
ก็บ่ได้แพงเนาะส่ำบ้านส่ำเมืองแถมของเอื้อยก็เป็นแม่ฮ้างลูกสี่คนหนึ่งเนาะแถมทุกข์แถมยากเด้
อืม อืม นี่แหละบางคนเพิ่นก็โอ้ยลูกก็สี่คนแล้วอย่าสิเว้าเขาดองแพงหลายให้เขาเจ้าเมื่อเลี้ยงช่วยดีแล้วว่าซั่น
โดย โดยแม่นเอื้อยก็ว่าจั่งซั้นแหละที่เพิ่นฮักมักเราเพิ่นเอามาเลี้ยงซอยเนาะ
อืม โดยกราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะโดยเนาะก็มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยเนาะตอนนี้ทางบ่าวต้าเองก็อยู่ที่บ้านโคกป่าหวายเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องอยู่ทางเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ๋ยกามื้อนี้เนาะก็เข้ามาหาทางเอื้อยผงเพิ่นคือเก่าหั่นละพี่น้องเอ๋ยก็หลังจากเนาะที่ว่าเอาคลิปอ่าที่เอื้อยผงอ่าลงไปเนาะที่ว่าอ่าเรื่องแบบทางเอื้อยผงเพิ่นเลือกอ่าบ่าวลาวแหละพี่น้องเอ้ยที่ว่าอ่าเลิกกับบ่าวไทยไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็มี เอฟ ซี หลายๆคนอ่าถามไทยอ่าแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นอ่าหลายสิ่งหลายแนวอยู่พี่น้องเอ้ยก็บ่าวต้าก็ได้เข้าไปอ่านอ่านอ่านเบิ่งเนาะพี่น้องโอ้ว่าก็เอาเดี๋ยวมื้อนี้ก็สิลองอ่าเข้าไปถามเอื้อยผงเพิ่นอีกรอบเนาะพี่น้องเนาะว่าอ่าจังใดอ่ามือไหวมือคอแน่รายการเรื่องคาดุมคาดองกับอ่าบ่าวลาวนี่แหละพี่น้องเอ้ยว่าตกลงอ่าสิมาไหวมาขอมื้อใดเนาะพี่น้องเนาะอ่าหลายๆคนก็อยากฮู้นำแน่ก็มีพี่น้องเอ้ยว่าอยู่ทางฝั่งอ่าลาวนี่คาดองแพงบ่บ่าวต้าว่าซั่นแล้วก็อ่าสาวพงแม่ฮ้างลูกซีเพิ่นนี่เป็นจังใดว่าอ่าคาดองอ่าแพงบ่ซำที่เพิ่นที่เพิ่นเว้าบ่ว่าซั่นก็สิเข้าไปถามเบิ่งอ่าพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะโดยเนาะอ่ากราบสบายดีหรือว่าทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยอยู่ทางใกล้ทางไกลเนาะอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนํพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ค่อนข้างที่ว่ามีแดดแน่หน่อยนึงพี่น้องเอ้ยอ่ามื้อก่อนมืดกึบมืดกองอยู่คือฝนสิตกนี่พี่น้องอ่าว่ะก็คือว่าเนาะอ่าช่วงหนึงก็เพิ่นไปดำนาพี่น้องเอ้ยก็พอดีแล้วว่าบรรยากาศได้อยู่อ่าดำนายามมืดๆสิอ่าจังได๋บัดนี้โดยสบายดีเอ้ยโดยเนาะอ่าจังได๋น้องนั้นเพิ่นอยู่อยู่บ่
อยู่เนาะอยู่เรือน
อ่ะเนาะฝากขนมไว้ให้เพิ่นแหน่
ใจเด้อโดย
อืม โอ้โถโถกินข้าวเที่ยงแล้วบ่นี่
โดย
โดยเนาะโอ้ได้หยังกินมื้อนี้
หน่อไม้ต้มเนาะ
อ๋อได้หน่อไม้ต้มจ้ะ
โดยหน่อไม้บงต้มแต่เมื่อวานนี่เนาะ
โดยเนาะ อืมแต่บัดเขาอันน้องๆซุมใหญ่เพิ่นเด้ซะ
นายเพิ่นไปหาลิ้นเนาะเฮือนใหญ่
อ๋อใกล้ว่าแล้วก็ใกล้สิเปิดเทอมแล้วเด้เนาะ
โดยแม่
อ่าๆจังได๋ซะเรื่องร่ำเรื่องเรียนเพิ่นเด้ซะเอ้ย
กะเรียนต่อคือเก่าเนาะ
โอ้อ่าทางเขาน้องๆเพิ่นได้
ลูกๆอะ โดยแม่น
อ่าๆแต่ว่าสิให้ลงอยู่พี่เด้อเพราะว่าเพิ่นบ่เมื่อนำเนาะ
โดยแม่นทั้งน้องเพิ่นสองคนบ่เมื่อเนาะก็คือ
อ๋อ อาๆๆ
ถ้าทางรุ่นเพิ่นก็สิเมื่อเรียนอยู่พุ่นเนาะ
โอ้คืออันว่าทองลุนกับน้องนนท์นี่แม่นเมื่อพุ่น
โดยแม่น
อ๋อก็คืออันน้องอันผู้ใหญ่น่ะเพิ่นน่ะเรียนอันห้องปหยังเกาะปีนี้
ปห้าเนาะ
อ๋อปห้าปีหน้าก็มพี่น้องเอ้ยบัด
โดยแม่น
ผู้รองลงมาเพิ่นเด้ซะ
ลงมาก็ปสามปสี่นั่นแหละ
เออเนาะพี่น้อง
เพิ่นทันได้ขึ้นปห้าเนาะ
อาๆๆอ้าวจั่งใดก็เรียนอยู่ไสก็เรียนดอกพี่น้องเอ้ยอา
โดย
ก็คือเว้าแหละเนาะพี่น้องหลังจากที่ว่าอ่าเอาคลิปนั้นลงไปพี่น้องเอ้ยก็มี
โดย
เอฟซี
โดย
หลายคนเพิ่นมิ่นมาถามอยู่เด้
โดย
อ่าแม่นอีหลีบ่บ่ต้าว่าซั่นบางคนก็ว่าอ่า จั่งใดคือเปลี่ยนใจไวแท้ว่าซั่น
โดย
อ่าบางคนก็เอ้าอ่าบ่ทันได้ออกพรรษาว่าซั่น
โดย
<laughs> บ่ทันได้เข้าเนาะพี่น้องบ่ต้ามักอ่าเว้าออก
โดยแม่
ก็คือ
โดย
อ่า แบบ ถามอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะคืออ่า
โดย
คือหลายๆคนก็คือสิได้เบิ่งแหละคลิปบ่ต้านะ
โดยแม่
คือสาเหตุที่ว่าสาวพงเพิ่นอ่าเปลี่ยนใจนี่ก็คือบ่เคยเห็นหน้านำเนาะ
โดย โดยแม่คุยกันร่วมกันไปก็บ่ได้เห็นหน้าเห็นตาเทื่อเนาะ
อืม โดยบ่เคยเห็นหน้าเห็นตาจักเทื่อพี่น้องเอ้ยอ่าแล้วก็
ตั้งแต่ร่วมกันมาโดยแม่น
อ่าคือเว้าแหละ เอฟ ซี เพิ่นว่าแล้วบ่าวอันไทยที่ว่าเพิ่นสิมาหาน่ะ ได้บอกเพิ่นจับดีแล้วบ่เนาะแล้วก็เอื้อยเอื้อยพงนี่ได้บอกแล้วแม่นบ่
กะ อืมโดย แม่นก็ได้คุยได้เคลียร์กับเพิ่นเรียบร้อยแล้วเนาะ
อ๋อ อืมๆๆๆๆ
ก็ได้บอกเพิ่นแล้วทางเอื้อยก็
เพิ่นก็บ่ได้ติบ่ได้ว่าหยังเพราะว่าเพิ่นก็ยังบ่ได้มาไหว้มาขอหยังเราเนาะอืม
โดยแม่ โดยแม่นเพิ่นก็บ่ได้ติบ่ได้ว่าหยังสุดแล้วแต่ใจน้องฮักมักเนาะ
โดยโดย
ว่ามันเป็นจิตใจน้องเพิ่นว่า
อา
ห้ามกันบ่ได้ความฮักความมักเนาะเพิ่นว่า
อาๆๆ ก็คืออ่าแบบอ่ากับบ่าวลาวผู้ที่เจ้าคบหาอยู่นี่แบบว่าไปพ้อกันอยู่ไสซะกับเพิ่น
โดย ก็ ร่วมกันในโทรศัพท์เนาะ
เออพบเห็นกันในโทรศัพท์คือกัน
โดยครั้งแรกเพิ่นมาขอเป็นเพื่อนน้องเพิ่นก็ถามว่าเออมีแฟนแล้วบ่เนาะเพิ่นก็ถามน้องก็ว่ายังบ่ม
อื ม อื ม
ี ถามว่า เป็นแม่ฮ้างบ่โดยน้องก็เป็นแม่ฮ้างมีลูกจักคนเพิ่นถามน้องน้องก็ว่ามีเอ้อมีลูกสี่คนเนาะเพิ่นก็
อ๋อ
รับได้เพิ่นน่ะ
อืมๆๆที่ว่าลมกับผู้บ่าวคนนี้ได้
โดยโดย
เออเนาะ
โดย
บัดอ่าเรื่องแบบว่าคะดุมคะดองเด้ซะเพิ่นอ่าเว้าอยู่บ่
ก็
เพราะว่าอืม
ก็แล้วแต่นำพ่อนำแม่ผู้ใหญ่ปรึกษากันเนาะ
อืม อ่าบัดบัดมื้อ
ป้าลุง
มื้อมื้อก่อนคือว่าจั่งใดเฒ่าแม่เฒ่าหยังเพิ่นยังบ่ได้เว้ากันบ่ซะ
ยังเนาะเพิ่นว่าอืมอีกสองคำสามคำเพิ่นสิโทรคุยกันแล้วเพิ่นสิมาเนาะ
อื
เรื่องกระดองกับปรึกษากับป้ากับลุงกับอากับอาญาติพี่น้องนี่แหละ
ม อือๆๆๆๆ
ก็ได้ยินแต่เพิ่นว่าว่าสิแต่งมื้อเฮือน
อ๋อๆสิแต่งมื้อเรือน
โด
เด้อก็
ย
มื้อมื้อมื้อจักค่ำก็เจ้าสิบ
อืมสองคำกับคำหนึ่งนี่แหละ
มื้อเอ่อมื้อสองค่ำกับค่ำหนึ่งถือว่า
โดย
ยังอีกบ่โดน
โดยว่ามื้ออื่นก็ดับมื้อฮื้อก็แม่นมื้อตึงก็แม่นเนาะเพิ่นบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมามื้อใดเนาะแต่เพิ่นว่า
แสดง เบิ่งเบิ่งลองสรุปแล้วมันสิถูกกับวันที่หยังเนาะพี่น้อง
โดยเพิ่นว่าบ่แม่นมื้อคำหนึ่งก็สองคำเพิ่น
ถ้าว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อนี่น่าสิถูกประมาณอ่าเบิ่งเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่าวต้าก็จะเว้าคำๆคิมๆนี่บ่ฮู้เนาะ
โดย โดยอันนี้ก็ของเอื้อยก็บ่ฮู้ได้ยินแต่ผู้ใหญ่เพิ่นเว้ามาเนาะ
อืม น่าสิเป็นวันที่ยี่สิบหรือว่าสิบเก้าเนาะอืมประมาณนี้พี่น้อง
โดยแม่นโดยแม่น
ก็คืออ่าเรื่องกับอ่าผู้ที่คนลาวนี่แม่นแท้เนาะพี่น้องเนาะอ่าแม่นแท้คือผ้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ได้ไป
โดย โดยแม่น โดยู โดย
ตู้กันแล้ว
โดยแม่
เอาเอาถือว่าปิดจ็อบได้ซะพี่น้องเอ้ยบาดนี้เนาะ
โดยแม่น
อ่าถือว่าเอื้อยพงเพิ่นนี่สิมีครอบมีครัวเป็นตัวเป็นตนแล้วบาดนี้เนาะพี่น้องเนาะคือสิแบบบ่ได้แบบว่าเออจั่งใดแบบนั่นแบบนี้ได้บาดนี้
โดยแม่น โดยแม่นก็ปิดเลยเนาะบ่าวไทยบ่าวลาวก็ปิดแล้วบัดนี้เพราะว่าอันทางที่เอื้อยก็สิมีครอบครัวแล้วเนาะ
อืม อ่า โดยเพราะว่าทางคนลาวผู้อื่นก็แม่น
โดย
อย่าแซวแล้วบัดนี้เนาะ
โดยแม่น
อ่าบ่าวไทยผู้ที่ว่าอ่า
โดย
จั่งใดแอบปลื้มอยู่หรือว่าแอบฮักอยู่ก็แม่นอ่าเบิดสิทธิ์บัดนี้
โดยแม่น
<laughs> อ่าเว้าแบบอ่านี่แหละเนาะพี่น้องเฮ็ดจั่งใดซั่น
โดย
ป๊าดโธ่ก็ก็หลายๆคนน่ะนะเพิ่นก็ว่าอ่าแนะนำมาบางคนก็ว่าอย่าสิเว้าเขาดองแพงเด้อสาวผงเด้อว่าซั่น
โดย ก็บ่ได้แพงเนาะส่ำบ้านส่ำเมืองแถมของเอื้อยก็เป็นแม่ฮ้างลูกสี่คนหนึ่งเนาะแถมทุกข์แถมยากอีกเด้
อืม อืม นี่แหละบางคนเพิ่นก็โอ้ยลูกก็สี่คนแล้วอย่าสิเว้าเขาดองแพงหลายให้เขาเจ้าเมื่อเลี้ยงช่วยดีแล้วว่าซั่น
โดย โดยแม่นเอื้อยก็ว่าจั่งซั้นแหละที่เพิ่นฮักมักเราเพิ่นเอามาเลี้ยงช่วยเนาะ
อืม อืมก็คือขะดองนี่ยังยังบ่ทันรู้เนาะอ่าถ้าว่าทำบ้านทำเมืองนี่หลักสามสิบห้าเด้
โดย แม่นคำเอาเมือเรือนก็ห้าสิบล้านเนาะ
อ่า โอ้
คำก็บาทหนึ่ง
อืมอันนี้คือเว้าคร่าวๆแบบชำบ้านชำเมืองพี่น้องเอ้ยชาวว่าเมื่อเฮือนนี่
โดยแม่
ห้าสิบล้าน
โดย
คำสองบาท
โดยแม่
นะแต่ข้าวบาทหนึ่ง
โดยแม่
งัวนี่ส่งสองโต
แม่
อ่าประมาณนี้พี่น้องเอ้ย
น โดยแม่น
แต่ว่าสิได้ส่ำนั้นหรือบ่ก็บ่ทันรู้หั้นนะ
โดยยังบ่ทันรู้เนาะผู้ใหญ่เพิ่นยังบ่ได้เคลียร์บ่ได้หยังกันเนาะเพิ่นว่านัดแต่มื้อวันมาซื่อ
อื ม อืมๆๆๆโดยนี่แหละก็ดีมกดีใจนำถ้าสรุปแล้วก็ถือว่าสิไว้สิขอกันไวๆนี้พี่น้องเอ้ยเอ้าซั่นจั่งใดก็อ่าคือสิบ่ได้เที่ยวมาหาเอื้อยเพิ่นได้ซะเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็คือสิเมือบ้านลูกบ้านผัวเพิ่นพู้นละ
ก็ยังบ่ได้รู้ดอก โดย โดยแม่น โดย โดยแม่น
อื มก็ตอนนี้นี่ยังแบบว่า จั่งใดแบบแต่ผู้ใหญ่เพิ่นได้เว้ากันแล้วมันมันก็อยาก
โดย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละเนาะอ่าอยาก
โดยแม่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
แม่
แล้วแหละเพราะว่าเพิ่นได้ไปเว้ากันแล้วเด้
โดยแม่
อ่ายังทอแบบว่าหามื้อมาไหว้มาขอซื่อๆ
โดยแม่
อืมแบบว่าคือทั้งไหว้ทั้งขอทั้งนี้นี่ฮีตคองทางบ้านเพิ่นเฮ็ดบ่ได้มีหมูมีหยังบ่
อันนี้ก็ก็มีเนาะหมูเนาะคำไหว้ขอก็หมูน้อยตัวหนึงทั้งว่าทั้งอันที่อันสังเพิ่นเนาะน่ะก็สองล้านห้าเพิ่นเนาะ
อาๆอืม อ๋อ
เฮ็ดผีเฮ็ดหยังเพิ่นหั้นนะ
เพราะว่าตอนที่บ่าวต้า
ขายคำปากผีเพิ่นก็เนาะแพงอันนี้มันขึ้นแล้ว
ตอนที่บ่าวต้าไปขอสามีนี่หมูสองโตพู้นใด
โดย โดย
อ่าแต่บิดนี่แม่นผากสู่บ่
โดยแม่
อ่าแต่มื้อมื้อบาดรอบที่สองนี่แม่นจั่งใดขอบาดนี้แม่นบ่
โดยแม่น
ทางบ่าวต้าก็บ่ค่อยรู้ปานใดพี่น้องเอ้ย <laughs> อืมๆๆมีไก่พร้อมใด
เอออันนี้เอื้อยก็บ่ฮู้ปานใดเนาะ <laughs> แต่ผู้ใหญ่เพิ่น โดยแม่
อ่ามีไก่มีหยังพร้อมหั้นนะ
โดย
ก็คืออ่าเจ้านี่เมือพู้น ร้อยเปอร์เซ็นต์
โดยเมื่อเนาะ
อื มเนาะพี่น้องเนาะมันจัง
โดย
อ่านี่สมมุติจะว่าคือแบบว่าห้าสิบล้านปึ๊บก็แม่นบ่ได้เอาบาทเดียวดอกเนาะพี่น้องเนาะ
โดยก็บ่ได้แม่นบัดเดียวเนาะก็ค่อยมีค่อยหาไปเรื่อยๆเนาะ
อ่า แม่นอันนี้คือที่แบบคือเคยเห็นคนในบ้านพี่น้องเอ้ยบ่ได้แบบโป๊ะบาทเดียวดอก
โดยแม่ โดยแม่
เว้าหลายซื่อแต่ก็บ่ได้เบิดพี่น้อง
โดย โดย
สมมุติว่าห้าสิบล้านเพิ่นก็สิ
ถอกครึ่งหนึงเนาะปะครึ่งหนึง
อ่าสอดครึ่งหนึ่งหรือว่ายี่สิบห้าล้านบ่หรือว่าสามสิบล้านบ่นั่นนี่นะพี่น้องเอ้ย่
โดย โดยแม น
คำก็สองบาทแล้วก็เอาบาทหนึ่งซี้นะ
ก็โดยแม่น
อ่าก็คือเพิ่นก็อ่าฮักแพงลูกเต้าอยู่ติที่เอื้อยกังวลน่ะนะ
โดยก็เพิ่นก็ฮักแพงเพิ่นเนาะเพิ่นก็แพงอยู
อื ม่เพราะว่าเอื้อยผมเพิ่นก็กังวลแต่ใดมา
ก็คือเท่านั้นก็เป็นคนติดเพิ่นเนาะ
โอ้ติดเพิ่นเลยแถวนั้นนี่
โดยเมื่อบ่โดนเท่านั้นก็ติดเพิ่นเลย
เอ อเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
อาๆๆก็จั่งใดซะแบบอ่าได้ถามเพิ่นแล้วบ่เรื่องอ่าแบบจั่งใดออกคอกออกคลิปนี่เพิ่นว่าจั่งใดซั้น
ก็บ่ทันได้ถามเพิ่นเนาะก็บ่ได้ถามทางผัวเนาะ
อ๋อ อาๆนะแต่คือ
ทางผู้บ่าวเพิ่น
ถ้าที่รู้ก็ถ้าว่าแต่งงานหรือว่าไหว้ขอกันแล้วนี่ทางเอื้อยก็แม่นสิจบนะบัดนี้เนาะ
โดย โดย โดยแม่
อ่าบ่อยากแบบว่าจั่งใดออกสู่
น โดย
นี่ปานใด
โดยแม่
ถ้าว่าออกก็ออกในเรื่องแบบอื่นเนาะอา
โดยเรื่องอื่นเนาะเรื่องกับฮักกับเฮกบ่มีเนาะกับออกก็ออกเรื่องแนวอื่นเนาะ
อืม คือปิดแม่นบ่ปิดเบิดแล้วบาดนี้อ่าบ่าวลาวบ่าวไทยนี่ถือว่าปิด
โดยปิดเบิดแล้วปิดจ็อบเบิดเลย โดย
อ่าการโหวตแล้วพี่น้อง
โดย
แม่นบ่บ่ต้าเว้าถูกบ่เนาะ
โดย
<laughs> ปิดการจองว่าแล้วก็ได้เออ
โดย
เพราะว่ารุ่นก่อนยังคือว่าอ้าวน้องสาวผงแม่ฮ้างลูกสี่ขอเบอร์แหน่บ่ต้าขอเฟซขอ ไลน์แหน่ว่าซั่นบัดนี้คือสิบ่ได้ขอให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
โดย โดย โดยแม
คือบ่ต้าเว้าน่ะเนาะปกติบ่ต้าก็บ่ได้ค่อยแบบว่า
่ โดย
หาจั่งใดหาผู้บ่าวไทยบ่สาวลาวบ่ให้ผู้ใดดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าคือในกรณีของเอื้อยผงเพิ่นนี่
โดยแม่ โดย
มีคนอ่าจั่งใดเพิ่นฝากเครื่องมาตอนแต่ปิดแต่ตอนปิดพู้นแล้วก็
โดยแม่ แม่
เว้าว่าสนจอกสนใจแล้วก็
โดย
ลามมาเท่าคุมื้อนี้เลยพี่น้องเอ้ย่อืม
โดยแม น
ก็จังได้ช่วงแบบว่าคบกับคนไทยนี่แบบทั้งเอื้อยเองก็แบบรู้สึกดีอยู่บ่หรือว่าแบบใด
ก็ ดีอยู่แต่ว่าก็ เวลาคุยบ่ได้เห็นหน้าเห็นตาเนาะเพิ่นบ่ได้เปิดกล้องเห็นหน้าตาได้ยินแต่เสียงเนาะคุยแต่ละเทื่อก็
เออ อ่าๆตัวนี้มันเลยเฮ็ดแบบว่าให้เอื้อยนี่บ่มั่นใจ
โดยให้เอื้อยบ่มั่นใจเนาะเพราะว่าคนฮักคนมักกันเนาะคุยคุยกันต้องเปิดกล้องหากันเนาะ
อืมเนาะพี่น้อง
โดย
ถ้าว่าเพิ่นก็จริงใจกับเฮาเฮาก็จริงใจกับเพิ่นที่นะนี่คือความคิดเจ้าเนาะแบบว่าต้องให้เห็นกันแม่นบ่
โดย โดยแม่น โดยแม่ โดยแม่
อ๋อแต่ว่านี่เพิ่นแบบอ่ายังอยากคือว่ามีความลับกับเฮาอยู่
โดยแม่น
อื
หน้าตาเพิ่นก็บ่ได้เคยเห็นเนาะ
ม
ฮู้เฮเพิ่นก็บ่เคยส่งให้เบิ่งเนาะ
โดยโดย
มีแต่เพิ่นเองที่เห็นภายนอกเนาะ
อืมคือคือทางเจ้านี่เปิดกล้องแม่นบ่
เห็นทุกสิ่งทุกอย่าง โดยเปิดเนาะเวลาคุย
โอ้
กะว่าว่าบ่คุยกะเวลาพวกในซุปเปอร์มาสัมภาษณ์เพิ่นก็เห็นทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ
อืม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 
เวลาที่เอื้อเอาลง story เพิ่นก็เห็นนั่นแหละ
อืมอืมอืม คืออ่าคุยกันกับผู้ที่ว่าบ่าวไทยนี่ในระยะสองหาสามเดือนแม่นบ่
โดย โดยสามสี่เดือนเนาะ
ฮอดบ่ โอ้แต่ว่าเพิ่นบ่ให้เห็นหน้าพี่น้องเอ้ย
โดยแม่
บัดคือบ่าวลาวนี่คุยกันโทรศัพท์เพิ่นก็มาหาโลดแม่นบ่
โดยก็เปิดกล้องเห็นหน้าเห็นตากันเนาะ เพิ่นก็มาหลิ้นนำพ่อแม่นำลูกนำเต้าเนาะ
อืมมาลิ้นเนาะ อ่าๆๆๆโดยโดยนั่นแหละก็จั่งใดก็เอาเนาะอ่าเบิ่งกันไปแหละ
โดย โดย โดย
ก็คือเพิ่นกับผู้นั้นเพิ่นก็เอาเวียกเอางานอยู่ติเนาะอืม
โดยเพิ่นก็เอาเวียกเอางานอยู่เนาะเพิ่นก็พาพ่อพาแม่ไปเฮ็ดนาโดยแม่
เพราะว่าเพิ่นก็ลูกชาวไร่ชาวนาพี่น้องเอ้ย อ่าบัดคือผู้ที่ว่าสิมาแต่ทางพุ้นบัดเราบัดยังบ่เคยเห็นว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังมาก่อนซี้นะ
โดย โดยแม่ แม่
ในแถนาได้บ่แล้วก็เฒ่าหนุ่มส่ำใด
โดย โดยแม่
อ่า ยังบ่ฮู้หั้นนะ
โดย
อ่าอันนี้คือเว้าความจริงเลยพี่น้องถ้าเป็น
โดย
เอฟ ซี เนาะหลายๆคนนี่สิคิดจั่งใดหั้นนะ
โดย โดยแม
เออก็หวั่นๆอยู่ได้เนาะอ่า
่ โดยแม่นแม่นความว่าตาว่าเนาะ
สิ สิอยู่นำกันทันทีนะสิมาสร้างครอบสร้างครัวทันทีแต่ว่าบ่เคยเห็นนี่ก็เฮ้อ
โดย โดย
อ่าอยากอยากยากอยู่หั้นแหละ
โดยแม่น
อืม ก็คือกับผู้นี้นี่ถือว่าโอเคเนาะบ่ได้แบบว่า
โดยโอเค เนาะ
น้อยมุกน้อยใจอิหยังลูกเต้าเพิ่นก็รับได้ทุกอย่าง
โดย โดยแม่น
อ่าแต่ว่าค่าดุมค่าดองนี่ก็
โดย
อ่าส่ำบ้านส่ำเมือง
โดยแม่น
อ่าแต่ว่าส่ำบ้านส่ำเมืองนี่ ห้าห้าสิบส่ำแต่งเมืองเนาะพี่น้องห้าสิบล้าน
โดย โดยแม่
คำสองบาทงัวสองโตพี่น้องเอ้ย
โดย โดยแม่
หมูนี่ก็หลักสองหรือว่าตัวหนึ่งก็มี
โดยแม
อ่า
่
ก็แล้วแต่อ่าเฮาเว้ากันเนาะพี่น้องเนาะ
โดย โดย
ก็คืออัน จั่งใดอันเฒ่าแก่ทางนี้นี่เพิ่นเพิ่นเมื่ออันหาหาพุ่นบ่
โดยทางแม่ไปเนาะ
อ๋อ พี่น้อง
ไปเพิ่นก็ว่าเอ้ยวิทย์วันศิล ก็บ่แม่นคำหนึ่งก็สองคำเพิ่นได้สิโทรบอกอีกทีหนึงเพิ่นน่ะ
อืมๆๆๆ อืมๆ อืม บัดมือบัดมือไหว้มือขอก็แม่นแก่แม่นแก่เข้าอ่าแก่เฒ่าแก่ทางนี้เมื่อบ่หรือว่าเพิ่นเพิ่นแหละเป็นฝ่ายมาหาเนาะ
เพิ่นสิมาเนาะเพิ่นเป็นคนพายมาเนาะ
อ่า เพิ่นเป็นผู้ชายแม่นแหละพี่น้องเอ้ย
โดยแม่เพิ่นเป็นคนพายมาเองเนาะ
เอ อเออๆแต่แต่มื้ออ่า มาไหว้มาขอนี่สิถ่ายได้หรือบ่ได้นี่ก็ตัวนี้นี่ถ้าปรึกษากัน
โดย โดยแม่
กับอ่าเพิ่นก่อนเด้อตัวนี้
โดยแม่
อ่าถ้าว่าโอ้ ถ่ายบรรยากาศได้หรือว่าให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเห็นได้ก็อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับสิทธิ์ของซุมเจ้าได้บัดนี้อ่าคือ
โดย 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 โดยแม่ โดย
ที่ว่ามาถ่ายผ่านมาก็บ่แม่นสิว่า สุ่มสี่สุ่มห้ามาถ่ายได้เนาะพี่น้องเนาะ
โดยแม่นแม่น
อืมนี่ก็คือทางเอื้อยพงเพิ่นก็อยากมาชี้แจง
โดยแม่
หรือว่าอยากมาอ่าบอกให้กับหลายๆคน
โดย
เอฟ ซี ทุกคนได้รู้เนาะ
โดย แม
อื่
น
ม วันนี้ก็ถือว่าคือสิได้รู้เบิดคุคนแล้วล่ะ
โดยแม่
อ่าว่าทางเอื้อยพงเพิ่นนี่
ได้เลือกบ่าวลาวเลยเนาะตัดสินใจเลือกคน
มี แม่นได้เลือกบ่าวลาวแล้ว
บ้านใกล้เคียงเราเนาะ
แม่นสุดท้ายก็ คือเว้าแหละพี่น้องเอ้ยก็พบพ้อสายนิ่งสายแนนแล้วว่าซั่น
โดย โดยแม่
อ่า ก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้เนาะแล้วก็ช่วยกันสร้างสา
โดย
แนวใดมันสิมีสิได้ก็เฮ็ดเอาแหละโอ้ยเพราะว่าคือทั้งเอื้อยทั้งอ้ายเพิ่นแฮ่งเคยอาบน้ำร้อนมาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
โดย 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 แม่นแม่น
เพิ่นก็มีทั้งว่าสองคนแล้วนะ
โดย
อ่าชั่วดีอ่าผิดถูกจั่งใดเพิ่นก็คือสิรู้มาล่ะ
โดย โดย
อ่า แล้วก็เรื่องแบบ ทางเอื้อยเพิ่นก็จั่งใด สองเนาะเจ้าว่าเนาะอ่าสองหารเพิ่นก็สองผู้นั้นก็สองโอ้เฉพาะจั่งได้พ้อกันจ้ะพี่น้องเอ้ย
โดยแม่นสอง โดย โดยแต่เพิ่นก็บ่เคยมีลูกเนาะ
อืมอืมๆๆแสดงว่าเพิ่นบ่โดนปานใด อ่า
โดย
ก็คือ อ่าระระยะจากบ้านเพิ่นมาหาพี่นี่ก็คือบ่าวต้าเว้าแหละถ้าแล่นรถจักรประมาณหกสิบหรือว่าเจ็ดสิบนี่บ่ฮอดได้ซะบ่
โดย โดยแม่
อืม ก็คือก่อนสิได้รู้จักกันก็
โดย
เห็นในเฟซพี่น้องเนาะ
โดยเพิ่นเป็นคนมาจีบเองเนาะ
อื
ทักมาหาเอง
ม อือๆๆ
แต่ก่อนเพิ่นก็เคยหลิ้นกับคนทางบ้านเราเนาะ
โอ้เพิ่นเพิ่นเลยรู้โอ้อ่าเพิ่นเคยลมคนในบ้านนี่
โดยเพิ่นรู้ โดย โดย
แล้วก็ออกคลิปออกหยังซี้เพิ่นก็เห็นอยู่บ่นี่
ก็บ่รู้คือกันเนาะ
อืมน่าสิเห็นเพิ่นมีโทรศัพท์เนาะ
เดี๋ยวเพิ่นเห็นเพิ่นมีโทรศัพท์แล้วเพิ่นก็ไปติดตามเบิ่ง
อาๆๆก็คือเว้าหั้นแหละพี่น้องเอ้ยถ้าว่ามีครอบมีครัวแล้วก็
โดย
อ่าเราก็บ่อยากแบบว่า
โดย
นำเสนอเดะบัดนี้แบบว่าอยากให้เว้าหยอกเดะอ่าบ่ว่าแต่ช่องบ่าวต้าคือกันเด้เนาะหลายๆคนก็คือกันแหละพี่น้องเอ้ย
โดย โดยแม่ โดยแม่ อ่า
อืม ก็คือมื้อนี้ยังบ่ได้มีไผมาบ่
มีก็คือสาวบัวคำกับสาวตาเพิ่นเนาะ
อ๋อเนาะพี่น้องเนาะ
เขามาก่อนบ่าวต้าอีกเนาะ
อาๆๆเอาจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เบิดซุผู้ซุคนแล้วก็ทุกทุกคนเนาะ
โดย โดย
อ่ายูทูบเบอร์คือกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
โดย โดยแม่
ฝนตกฝนลงก็บ่ได้อยู่อ่าลุยแข่งฟ้าแข่งฝนไปเนาะพี่น้อง
โดย โดย
ก็คือทางพุ่นนี่แล้วไร่แล้วนาถี่ทั่วเรียบร้อยเนาะ
โดยแล้วบ่ได้เนาะ
อ่ามีแต่ถ้าว่าฝนตกหยังก็
จะมาดำทางแม่เนาะทางบ้านเนาะโดย
มาดับทางนี้บัดนี้พี่น้องเอ้ยอ่าๆก็คือ อ่า ถ้าว่าเฮาเมื่อพูดนี่เบิ่งเบิ่งเมื่อเมื่อพูดนี่เจ้านี่เว้ากันแล้วบ่อ่ามือเฒ่ามือแก่เพิ่นแบบว่าไปตุกันนะว่าไผย้อนบ่
ก็ยังบ่ฮู้เด้บางทีก็ ทางที่เอื้อยน่ะบอกบอกทางทางผู้ชายว่าให้เอาเป็นไผย้อนดีกว่านะอยู่ทางใดก็ได้เบิดนะ
อืม บัดนี้ก็ถ้ามือเพิ่นล้มกันบัด
โดยแต่มื้อเพิ่นเว้ากันเนาะมื้อเพิ่นร่วมมื้อเว้ากันโดย
อ๋อเพราะว่าเด็กน้อยบ่ยังยังบ่เด็ดขาดพี่น้องเอ้ย
โดยยังบ่ได้ขาดนำเฮาเนาะต้องผู้ใหญ่เพิ่นเว้ากันเนาะ
อืม อ่าพี่น้องเอ้าจังใดก็ อ่าขอให้ลงเอยกันแล้วก็
โดย โดย
อ่า เรื่องคดุมกระดองก็ตาม
โดย
ชาวบ้านชาวเมืองแล้วก็ตามสมมาภาควรเนาะอ่า
โดยแม่น
เจ้าเบิ่งข่อยข่อยเบิ่งเจ้า
โดย
คือว่าแหละเฮาสิ อ่าแพงหลายบางทีเพิ่นสู้บ่ไหวก็มีเนาะอ่า
โดยแม่น
แต่ว่าพ่อแม่ทางนั้นเพิ่นก็บ่ได้ติบ่หยังบ่เพิ่น
เพิ่นก็บ่ได้ติเนาะเพิ่นก็บ่มีลูกมีหลานเพิ่นก็จะได้ลูกหลานมือเลี้ยงเนาะ
เออ อ่าๆปู่ย่าทางนั้นเพิ่นก็เห็นเจ้าเบิดแล้วเนาะ
โดยเห็นเบิดแล้วเนาะสิ่งทุกอย่างที่เอื้อยเป็นเนาะ
อ่า อ่าๆๆๆอ่าใช่พี่น้องก็คือสิ ลงเอยแล้วก็เป็นจริงอยู่ดอกบัดนี้
โดย
จั่งใดก็คือเว้าแล้วบ่ต้าเองก็คือสิได้ขอตัวกลับก่อนได้ซะเนาะก็มื้อนี้ก็คลิปนี้ก็คือสิ
โดย โดย
บางที่เนาะพี่น้องเนาะคือสิเป็นคลิปสุดท้ายอะนะที่ได้ถ่าย
โดย โดยแม่น
สาวพงแม่ฮ้างลูกซีหรือว่าปิดตำนานเนาะพี่น้องเนาะปิดตำนานสาวพงแม่ฮ้างลูกซีพี่น้องเอ้ย
โดย โดย โดย
หรือว่าทางเอื้อยเพิ่นสิว่าเออสิ ไผอยากถ่ายอีกก็ถ่ายนี่ก็
ได้คือกันเนาะ
อ่ายาวต่อพี่น้อง
โดย
ถ้าว่าเพิ่นโอ้ลมเนาะกับลูกกับผัวเพิ่นว่าโอ้พอแล้วนะ
โด ย
บ่อยากออกสื่อแล้วก็ถือว่าปิดตำนานในคลิปนี้พี่น้องเอ้ย
โดย โดยแม่
<laughs> เนาะอ้าวโอเคเด้อเสือเอ้ยเด้อ
โอเคเลย
ก็มีหยังสิเว้าบ่ท้ายนี้
กะบ่มีเนาะ
อืมบ่มีเนาะนอกจากแบบว่าขอบบุญขอบคุณเนาะทุกๆคนที่เคยให้กำลังใจ
โดย โดย โดยกะขอบบุญขอบคุณที่ เอฟ ซีที่เคยติดตามน้องมาเนาะแล้วก็ขอบคุณที่ผู้ใหญ่เคยใจดีที่ช่วยเอื้อยมาเนาะ
อ่า อืมที่ผ่านมาเนาะอืมก็ขอให้ฮักให้แพง
โดยแม่นก็บ่เคยลืมบุญคุณเพิ่นเนาะ
คือพี่คือน้องบัดนี้
ก็ขอฮักแพงคือเก่าเนาะคือเอื้อยคือน้องคือกันคือเก่า
อ่า โดยโดยเจ้าเองก็สู้ๆแล้วก็
โดย โดย
อ่าจังใดถ้าเมื่ออยู่พุ่นก็เป็นมุกเป็นใจนั่นแหละเด้อ
โดย โด
อ่าทางน้องเองก็คือสิเว้าแหละสิเว้าอย่างไรบอกอย่างไรก็เพิ่นแฮ่งคือสิเคยอาบน้ำร้อนมาก่อนจังว่า
ย โดย โดยแม่
ฮะโอเคจะเอื้อยเนาะสบายดีเด้อเนาะสบายดีปะจ้ะพี่น้องเอ้ยกลับละบัดนี้โอ้ยเนาะ
โดย สบายดี โดย
มื้อนี้ก็ เดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดดอยู่พี่น้องเอ้ยพวมย่องว่ามื้อนี้คือสิแดดออกอยู่ว่าซั่น ก็คือเว้าแหละพี่น้องเอ้ยก็ คลิปลงไปก็มีหลายคนหลายคิดพี่น้องเอ้ยผู้นั้นว่าแบบนั้นผู้นี้ว่าแบบนี้ก็บ่ติบ่ว่ากันเด้อเนาะพี่น้องเนาะแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นกันก็คือบ่าวต้าเว้าแหละเนาะพี่น้องก็ บางทีอาจสิได้เป็น คลิปสุดท้ายเนาะที่ว่าสิได้ถ่ายเอื้อยผงหรือว่าสาวผงเพิ่นเพราะว่า ถ้าว่าเพิ่นไว้เพิ่นคอกันอะไรนะเพิ่นเมื่ออยู่ทางบ้านลูกบ้านผัวเพิ่นก็คือสิ เว้าแหละคือสิบ่ได้เมื่อ อ่าถ่ายเอื้อยเพิ่นนะ แต่ว่าเพิ่นว่าโอ้ยังมีผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นยังอีดูสงสารเนาะหรือว่ายังอยากช่วยเหลือหรือว่าเพิ่นให้เป็นสะพานบุญให้กับเพิ่นก็ ยินดีเป็นสะพานบุญให้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะอืมแต่ว่าเรื่องแบบอ่าบ่าวสาวเนาะเรื่องแบบว่าคนฮัก อ่านี่ก็คืออ่าได้ปิดแล้วเนาะพี่น้องบัดนี้คือสิ อ่าบ่มีเว้าหยอกเว้าหยังและเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า อ่าเพิ่นก็สิมีลูกมีผัวมีครอบมีครัวก็เกรงมุกเกรงใจแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยอ่ะอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเนาะเว้าหลายใหญ่ห้างอลีปอตาก็บ่จบจักเทื่อพี่น้องเพิ่นว่าโอ้ยเนาะพี่น้องขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อฉันเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องก็คือจะได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเอ้ยบ๊ายบายพี่น้อง